เธอเหนื่อยไหม
โอ้ย
ยามลมโชยมา <laughs> เอาไหมวะ
ยามลมโชยมา
ยามลมโชยมา
ยามยาม
อ่ะยาม
ยามเช้ายามค่ำยามยามที่มันเป็นแบบเวลาบ่งบอกเวลาเอ้ยยามคิดถึงยามเศร้า
เอออ่ะอ่ะ อืม
อ่ะ
ยามลมโชย
มัน ไปร้องเป็นรปภซะแล้วอ่ะมัน
ทำไม
ยามที่มันไม่มันไม่ใช่รปภสิอย่าไปร้องเป็นรปภสิ
อ่ะ ยามลม
หัวหน้ายามแล้วอันนี้หัวหน้ายามแล้ว ยามพูดยามนี่
ยาม
ยามคิดถึง
ยามคิดถึง
ยามเศร้า
ยามเศร้า
ยามโหยหา
ยามโหยหา
ยามนี้นะยามยามนะ
ยามลมโชย ยามลมโชย
ไม่ใช่ยามแบบนี้
นั่นจะเป็น
สมคิดปะเนี่ยไอไอคนนี้ชื่อสมคิดไหมยามคนเนี้ย ยามลมโชยมา
อ่ะยามลม
หยียามอีกแล้วอ่ะมันไม่ใช่ยามแบบนี้
อะไรยามแบบไหนแล้ว
ไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ เปลี่ยน
เป็นเพลงได้ไหม
ไปแบบ ล็อกยุคเก้าศูนย์เลย
อ่ะ
เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาฉัน
เธอเหนื่อย
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เหนื่อยลองพูดว่าเหนื่อยดิ
เหนื่อย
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 เหนื่อยแบบเหนื่อยอ่ะแบบเอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเหนื่อย
เหนื่อย
อ่าเหนื่อยลิ้เหนื่อยนี้เลยเหนื่อยนี้เลย
เธอเหนื่อย
โอ้ยไปสดชื่นซะแล้วไงเหนื่อยเอาแบบเหนื่อยเหนื่อยดิเหนื่อยเหมือนถามแฟนว่าเฮ้ยเหนื่อยป่ะ
เฮ้ยเหนื่อยปะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
อ่ะเหนื่อยนี้เลย
เออเธอเหนื่อยไหม
ไปทางสดใสซะแล้วไงเอาเหนื่อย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 
มันจะเหนื่อยแบบไหนอีกอะ
เหนื่อยเหนื่อยแบบเหมือนยังไม่ได้กินข้าวเหมือนแบบกลับมาจากที่ทำงานแล้วเธอเหนื่อยไหม
อืม
อ่ะ เธอเหนื่อยไหม
เธอเหนื่อยไหม
โอ้ย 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 เหนื่อย